ทักษิณเตรียมบินเชียงราย 27 สิงหาคม ให้กำลังใจน้ำท่วม เอาแล้วล่ะค่ะล่าสุด วันที่ 25 สิงหาคม 2567 นายยงยุทธ ติยภัยรัตน์ อดีตประธานรัฐสภา เปิดเผยว่าจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย มีประชาชนได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก ขณะนี้ทางภาครัฐระดมกำลังเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่แล้ว ในส่วนของภาคประชาชนในพื้นที่ พวกตนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ เพื่อช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุด และในวันที่ 27 สิงหาคม นายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายก ที่วันนี้มีฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่ง ก็จะเดินทางมายังจังหวัดเชียงราย จะลงมาให้กำลังใจและช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบกับปัญหาอยู่ในขณะนี้ด้วย รวมทั้งยังมีโอกาสให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฟื้นฟูพื้นที่ รวมถึงจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล เกี่ยวกับเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในพื้นที่เชียงรายด้วย งานนี้ชาวพี่น้องที่เชียงราย เตรียมรอต้อนรับคุณทักษิณทั้งคณะได้เลยล่ะค่ะ ว่าจะมีแนวทางการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมอย่างไร ก็ต้องรอดูแนวทางการแก้ไขปัญหาของคุณทักษิณว่าจะมีแนวทางอย่างไรต่อไป ในการลงพื้นที่ของคุณทักษิณในวันที่ 27 สิงหาคมนี้